เขียนให้กันดูนะเทคนิค
ได้ครับได้
คัตเตอร์ใครมีคัตเตอร์บ้างเนี่ยใครมีคัตเตอร์บ้างเนี่ย ใครมีคัตเตอร์บ้างเนี่ย
คัตเตอร์
ตายแล้วคัตเตอร์คัตเตอร์
มีไหมคัตเตอร์คัตเตอร์
ขาดแต่คัตเตอร์ บอลที่ขาดแต่คัตเตอร์อ่ะอาวุธสำคัญ
รอจน ทางที่มุงกันอยู่ทางโน้นเนี่ยนะฮะที่มุงกันอยู่เนี่ยนะฮะเป็น
ครับเขากินส้มตำนะ
<laughs> ส้มตำถาดใหญ่ไม่ใช่นะฮะตอนนี้
นะเป๋าสีกับสีก็มาหมดตรงที่บ้านไร่พอดี
อาจารย์สำนวยจีจะโปะเอ้ยเราพูดชื่อจริงแล้วเนี่ยพี่จีน ปุถุชนนะฮะกำลังสอนศิลปะให้เด็กๆอยู่นะฮะ
ก็ใช้สีดำเขียนแต่ว่าเราเองก็
เราเรียก งานศิลป์ชนิดนี้ว่าศิลปะแบบเฉียบพลันนะครับ
สามารถที่จะทำให้เป็นสามสีเนาะ
ซึ่งก็เป็นความช่ำชองของ
คือสีขาวสีเทาสีดำ
ศิลปินจีน ปุถุชนนะฮะ ด้านโน้นนะส่วนด้านนี้ก็มาฟังเพลงกันเรื่อยๆนะครับอาจจะมีเพลงบางเพลงที่
ไหน นะเตรียมอุปกรณ์มา ใครเคยไปเที่ยวทะเลมาบ้างครับ
เคยได้ยินบ้างไม่ได้ยิน
ยกมือดิ
ยกมือ
บ้างนะฮะแต่ก็
เอาว่าแถวนี้เราก็เขียนกันบ่อยอยู่แล้วเนาะ
อรรถรสแล้วก็ ภาษาของดนตรีนะตุ้ม
เราพาคนบ้านไร่ไป
ภาษาของดนตรีเราเรียกว่าภาษา
ทะเลกันแล้วกันเนาะ ดีไหม
สากล
ดีไหมดีไหม
นะครับเรา
ไปทะเลกันไปทะเลกัน
ไม่ว่าจะเป็นคนหรือสัตว์หรือพืชนะฮะเราสื่อสารด้วยดนตรีได้
ใช้อุปกรณ์ อย่างนี้แล้วกัน หมดนะ เราก็มีอุปกรณ์น้อยใช้นิ้วนะอันนี้เริ่มมานะ ตัว
ฟังเพลงที่เกี่ยวข้องกับครอบครัวอีกสักเพลงนะฮะเพลงนี้
ดูไปเรื่อยนะเอานะ นี่อะไรลูกนี่อะไร
แรงบันดาลใจในการเขียนเพลงนี้มาจาก พี่ตุ้มคาราวานเรานี่เอง
แล้วนี่อะไร
นะครับมีแรงบันดาลใจที่เราเห็น
แล้วนี่อะไร โอเคนะแล้ว
ความเป็นไปของ
เดี๋ยวนะ
ศิลปินท่านนี้แล้วเราก็รู้สึกสะท้อนในจิตใจ
แล้วนี่อะไรลูก
นะครับแล้วก็เขียนเพลงนี้ขึ้นมา
เอาอีกครั้งให้ทายนะ
เพลงนี้ชื่อเพลงตากับหลานนะฮะ
อันนี้ก็พระจันทร์เหมือนกันนะ
เหนื่อยกันมาเหลือเกิน
พระจันทร์ นั่นแหละอันนี้เราจะไปกันแล้วนะ
เลี้ยงมา 3 ปีกว่า
เริ่มต้นจากเลขศูนย์
มันซนจริงๆ
บังไหมบังไหม ดูนะวันพรุ่งเดี๋ยวไปเรียนหนังสือแล้วก็ เขียนกันนะใช้สีแต่น้อย มองเห็นไหมครับ ก็ใช้อุปกรณ์ใกล้ๆตัวนะ ตามเทคนิค
ตาก็คอยไล่จะพลางจาก
ใครเห็นเรือไหมครับ
เหน็ดเหนื่อยแค่ไหนก็ทน
เรือประมงเรือประมงก็เป็นเรือชนิดหนึ่งที่ เขาใช้เดินทาง
นี่แหละ
ไปหาปลา ใช้ด้ามป้องกันนะขูด
อ๋อเธอ
ทุกอย่างใกล้ตัวหมด
ถ่ายต่ออีกหน่อยค่ะอย่าเพิ่งลง <laughs> ถ่ายไว้เยอะ
ถ่าย
ๆอ๋อใช่ค่ะใช่ค่ะ
มองเห็นไหมครับ
อย่ามัวแต่ถ่ายนะคะเก็บเอาไว้ในความทรงจำด้วยนะคะอย่ามัวแต่ถ่ายนะคะดูด้วยนะคะ
มองเห็นไหมครับมืดหน่อยนะ ธรรมชาติ
อย่ามัวแต่ถ่ายนะคะลูก
อยากได้คนกี่คนครับฝั่งนี้กี่เอาคนกี่คน
เอากี่คนจ้า
ตรงนี้กี่คน ตรงนี้สี่นี่สามอ่ะแล้วเนี่ย เอากี่คนว่ามาว่ามาว่ามา รวมมันเป็นเท่าไหร่เรากี่คนครับรวมแล้วกี่คน ฮะ
4 3 5เป็นเท่าไหร่
เท่าไหร่ครับ พาทั้งห้องไปเที่ยวทะเลกัน ฮะ ก็ประมาณนี้
7 บวก 5 12 คนค่ะ
เท่าไหร่นะครับ
2ค่ะ
มองเห็นไหมครับ สองคนนะปาร์ตี้ทะเล นกกี่ตัวครับตรงนี้นกกี่ตัวครับ
นกกี่ตัวลูกนกกี่ตัวเร็ว
นกกี่ตัว เนี่ยนี่เจ็ดทางเนี้ย เนี่ยเอาหกแล้วด้านนี้ฮะ ห้าแล้วรวมเป็นเท่าไหร่อ่ะ25ตัวเหรอ ฮะ เท่าไหร่ครับ25มันไปกันทั้งห้องเลยนะ1 2ใช่นะ3ใช่นะ4 5 6 7 8เอาเสียงเนี่ยไม่9นี่9นี่9แล้วนะฮะ แล้วอะไรอีก11อะไรอีก3 4 5โอเคได้15ก็คือหนูทั้งหมด15คนมาอยู่ในนี้หมดแล้วเราจะบินไปทะเลกัน บันทึกการเดินทาง ลุงชื่อลุงจีนนะลุงจีนปุถุชนวันนี้วันที่เท่าไหร่ครับ ที่9แจกน้องๆแจกน้องๆบ้านไร่ เห็นกันหรือยังเห็นกันยังเห็นกัน มองเห็นสีอะไรบ้างครับที่เห็นนะมีสีอะไรบ้างบอกมา3สี อะไรอีก อะไรอีก สีเทาเนาะประมาณนี้นะแล้วมันรู้สึกว่าให้ความรู้สึกว่าไงตรงนี้ให้ความรู้สึกว่าไงครับ ให้ความรู้สึกว่าไงครับตรงนี้
อยากไปทะเล
มีความรู้สึกไงครับ
มีความลึกก็ใช่ไงคะมันเป็น
ฮะน้องว่าไงมีความรู้สึกว่าไงครับ
ใช่ค่ะ
ลูกว่าไงมีความรู้สึกว่าไง
เดี๋ยวตอบมาสิคะเห็นว่ามันเป็นยังไงก็ตอบมาเลยค่ะ
นะ อีกรูปหนึ่งอันนี้ตั้งไหนเอ่ยตรงนี้แล้วกันเนาะ มองเห็นนะอย่าเพิ่งจับนะให้สี
<laughs>
เดี๋ยวพูดภาษาใต้เลยนะให้สีมันแห้งๆก่อนแล้วค่อยจับเข้าใจไหม
เอาคุณสุดาส่งภาษาเลยค่ะ
พอสีมันแห้งแล้วถึงจะจับได้
อย่าจับอย่าจับ
พูดภาษาลาวไง โอ้ยหวานหวานภาษาโคราชไงล่ะโอ้ยเนาะ อ่ะนี่เป็นป่ามั่งป่านะ
ภาพต่อไปดูค่ะดูตั้งใจดูค่ะอย่ามัวแต่ถ่ายนะคะดูด้วย
ดูนะ ป่านี้
หัวผู้ใดบังพวกโว้เนี่ยบังเอกราช มันบังไฟค่ะหัวเธอนะคะ
หัวทั้งหัวไปอยู่ในภาพเยอะ
จ้าดูได้นะคะลูกอย่าก้มไปบังนะคะ
มืดนะมืดไม่มองเห็น
คุณครูมองไม่เห็นค่ะ
นี่คือต้นไม้
ดูปลาค่ะโอ้
ใช้
ไอ้แปรงทาสีค่ะลูก
ผูกกันจำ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  จำจำก็ ไม่ต้องคิดว่ามันเป็นต้นไม้หรือว่าเป็นอะไรนะรู้แต่ว่ามันจ้ำจ้ำอ่ะนะเป็นพุ่ม
ดูให้ดีนะคะว่าเปิดไปครูสั่งให้ทำส่งครูเลยค่ะแบบนี้ค่ะ อ้าว โน่นโน่นยายวิว
ก็ได้ทุ่งดอกกระเจียวก็ได้แล้วแต่ ก็เขียนรูปก็ไม่ต้องคิดว่ามันเป็นอะไรนะคิดว่ามัน เป็นแรงบันดาลใจที่เราอยากจะเขียนนะ ไม่จำเป็นต้องเขียนสวยก็ได้ ให้รู้ว่ามันเป็นอะไรก็โอเค
อย่าเพิ่งบอกว่ามันเป็นอะไรลูกดูก่อน
รู้สึกยังไงบ้าง
เดี๋ยวขอมือหน่อย
รู้สึก
ขอมือหน่อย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 
มือจะกลัวไหมเลอะนี่จะกลัวไหม
ไม่กลัวครับ
ถ้าเลอะกลัวไหม
ไม่กลัวครับ
ไม่กลัวเขาบอกไม่กลัวไหนขอนิ้วโป้ดิ
แล้วก็ชีวิตเนื้อ
เจ็บไหม เจ็บไหม นิ้วทั้งห้าเจ็บไหม
จริงๆแล้วพี่ตุ้มเป็นพี่ชายเป็นผู้ใหญ่ที่
เจ็บไหม ถ้าไม่เจ็บยิ้มหน่อยครับ นิ้วที่เขียนไปก็จะเป็นคล้ายๆก้อนหินนะ เดี๋ยว
มากนะ พี่ตุ้มเป็นตัวอย่างที่ดีกับพวกเรานะ
น้ำตาจะไหลขี้มูกไหลก่อน
พี่ตุ้มจะเป็นตัวอย่างที่ดีกับพวกเรา
หลานไงมันก็หลานเราเนาะ แต่พ่อแม่มันทิ้งไป
มันต้องฝึก
ต้องเลี้ยง แล้ว
นี่กลัวมือเลอะไหมกลัวมือเลอะไหมกลัวไหม
มาพี่ตุ้มเปียก
กลัวไหมคะ
ไม่ค่ะ
เล็กมาใช่มาใช่
จับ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 ขูดไป
แต่ได้มองเห็น
ขูดนะจับจับไว้จับให้เหนียวแน่นอย่าปล่อยให้ลอยนวลจับไว้ เอายังพร้อมแล้วบอ
สนุกดี
พร้อมยัง
แต่ก็ยังเหมือน
โอ้ย
พอดีแต่ง
พร้อมยัง ภาษาลาวพร้อมยัง
พร้อมแล้ว
เขาบอกว่า <laughs> อ่ะพร้อมยัง
หลายๆงาน
เอาเงินกับไปกันเด้อ ไม่ใช่ขีด ขุดขุดขุดขูดไปเพราะศิลปะมันไม่มีรูปแบบอยู่แล้วเราอย่าไปคิดว่ามันต้องเป็นอะไรเนี่ย ในผลที่ได้ก็คือวางคู่กันวางฝานี่ผลที่ได้ก็คือตัวนี้
ความงาม
มันยังไม่เสร็จ
อีตาเบียอีตาเบีย
ก็
อันนี้ก็เรียกว่า
เราถ้าเป็นผู้ใหญ่เราก็ต้องเป็นผู้ใหญ่
เขียนทำวาดรูปด้วยกัน
เป็นเด็กดี
ก็ให้ทายไป
เดี๋ยวอาจารย์ตุ้มเปลี่ยนเครื่องมือ
ที่ขาดไม่ได้เลยคือสัญลักษณ์ของ พระจันทร์หรือดวงอาทิตย์อะไรเงี้ย ดูรู้เรื่องไหมครับ
ไม่ครับ
ครับมันจะเบอร์หน่อยนะ เดี๋ยวก็รู้เรื่องเองแหละ ไม่ขอตัวช่วยตัวตัวนี้ ตัวนั้นกลัวไหมอันนี้คือจะอาวุโสเพื่อนนะ หน้าตาก็แจ็คแจ็คแจ็คว่าไงแจ็คสู้ไม่สู้ สู้บ่ภาษาลาว สู้บ่ พูด โอ้ยระวังนะโอเคประมาณนี้พอเดี๋ยวเลอะ ผลที่ได้ ผลที่ได้ผลที่ได้
เด็ก
ผลที่ได้ ขอเสียงตบมือให้กับน้องกันหน่อย
ก็มีสิ่งที่ห้ามท
เงียบเงียบมันยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จ
ำน้อยเด็กๆจงจำสิ่งที่ห้ามทำตั้งแต่โบราณโบราณ
ที่ไม่เสร็จแน่ ไปกัน มองเห็นไหมมองเห็นไหม มองเห็นไหมครับ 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 โอ้ย
ดูเพลินนะคะ ไม่ตอบเลยครูยังไม่ตอบเลยเพลินเพลินไหล
ก็ต้องเชื่อฟัง คำสอนคำสั่งของผู้ใหญ่ใจดี สอนเด็กให้ทำโน่นทำนี่ทำสิ่งดีๆให้น่ารักสมวัย บางอย่างที่ผู้ใหญ่ห้าม
มีคนด้วยลูก
เด็กๆอย่าทำให้จงทำตาม
ประมาณนั้นประมาณนั้น
ของคนโบราณ
คนกี่คนครับรูปนี้
ให้เป็น
คนป่า
คนกี่คนเนี่ย
กินข้าวห้ามนั่งที่ไหนห้ามนั่ง
คนกี่คนลูก
โบราณเขาถือกลางคืนห้ามเล่นซ่อนหา
ฮะ
เดี๋ยวผีจะพา เขาไปอยู่ด้วย ห้ามกินปลากินปลาก็บอกเอาไว้ตลอดว่ากินแล้วคัน
มองเห็นไหมครับมองเห็นไหมครับ
นิ้วจะชี้ลงกินน้ำผู้ใหญ่เขาห้ามก็ทำตามเขาไป
มองเห็นไหมครับ
เด็กๆสิ่งที่ห้ามทำ
เดี๋ยวเสร็จแล้วจะถามความรู้สึกแต่ละคนนะ ว่ารู้สึกยังไงกับภาพนี้นะ
สิ่งที่ห้ามทำตั้งแต่โบราณ
นกกี่ตัวครับนกกี่ตัวครับนกอะไรมั่งนี่นกอะไรเอานกอะไร อันนี้นกอะไรนกอะไร ไม่ให้ซ้ำกันนกอะไรลูก ฮะ นกกระจิบ นี่นกอะไรลูก นกอะไรนี่นกอะไร นี่นกอะไรลูก นกอะไร อ่ะเดี๋ยวเพราะเวลามันมีค่าโฆษณาแพงตัดไปก่อนนกอะไรลูก มาทางนี้เลยนกอะไรลูก นี่มีแววนี่ นกฮูก เนี่ยนกอะไร ค่าโฆษณาแพงตัดไปก่อนนะเอาอย่างนี้นกอะไรลูก อุ้ยนกอินทรีงั้นรวมมันหมดเลย นกอินทรีนกนางนวล ฮูก นกกระจิบ นกเอี้ยง นกแก้ว จบแล้วแค่นี้แหละ คัตเตอร์ ดอกหญ้าขอสาหน่อยครับ สักหน่อยสักหน่อย ขอบคุณมาก น้องเขาจะขูดไปแล้วขูดสิ ขูดไปอย่าแรงมากเดี๋ยวกระดาษทะลุ ไป ขูดไป เบรก เอาละเสร็จจบ
ลายมือศิลปะ
เอาละทีนี้ถามความคิดเห็นแต่ละคน
ดูค่ะดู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 
เหมือนอะไรลูกเหมือนอะไร เหมือนอะไรลูก
หลายอย่าง
เหมือนอะไรลูกดูเหมือนอะไรลูกมันเหมือนอีหยังมันคือหยัง มันคือหยัง ทางนี้ว่าไงมันคือหยังมันคือหยัง โอ้ยจักไอ้เว้ย
กูเห็นผีหลอกด้วย
คือป่านี่นางน้อย
เห็นคนครับ
คือป่านี่นางน้อย
กูเห็นผีหลอกด้วย
เห็นคน
มีคนกี่คนลูก แล้วดอกกระเจียวอยู่ไหนดอกกระเจียวอยู่ไหน
ไม่มี
ฮะ เขาไม่ให้ขึ้นไปมันมืดแล้วเลยไม่ได้เขียนใส่ ขึ้นไปไม่ได้ลูกกระเจียวก็ปิดแล้วลงไป ต้องวันพรุ่งนี้จะเขียนให้ รูปที่สองนะ มองเห็นอะไรลูก คนแต่งตัวงามงามเห็นยังลูกเห็นยัง
คนตัวดำปึดเลย
เห็นยัง เห็นอะไรลูกดูทั่วดูทั่ว ดูทั่ว ดูดังเด้อ เขาบอกว่าเหมือนธรรมชาติเห็นกี่สีครับเห็นกี่สี
สาม
มีสีอะไรบ้างครับ
สีดำสีขาวสีเทา
ค่ะ
ค่ะ
<laughs>
ครับ
มีค่าด้วยเหรอสีค่าด้วยเหรอ
ถูกต้องครับถูกต้องนะเนี่ยอย่าจะไปชิงโชคนะเดี๋ยวใครจะได้รูป3รูปนี้เป็นกรรมสิทธิ์เดี๋ยว
เฮ้ย
จะเขียนฉลากให้จับหมายเลขทีนึงว่าใครจะได้ไปติดข้างฝาที่บ้าน พอโตมาแล้วอีก5 ปีนะมองไว้นะแล้วมีตังค์แล้วก็ไปใส่กรอบตอนอายุ17ก็ได้
โอ
โอ้ย้
ยหูแทะเบิด
เขียนไว้มืดนะ รูปสุดท้ายแล้วแหละ
ดูค่ะดูตั้งใจดูค่ะ
รูปสุดท้ายเนี่ย ไม่เขียนไม่ได้เลยเพราะรูปนี้คิดว่า
สวยไหม ไอโก้สิโก้ชอบอ่ะ โกศิลปะ
หนูจะเอาไปใช้ทางการศึกษาได้
อย่าบังไฟจะเลือกหัวผู้ใดหัวผู้ใดหัวผู้ใด
รูปนี้เรียกว่า 14 วาเลนไทน์
คณะคู่
14 วาเลนไทน์
คณะในพาร์ทไหนมีความนั้นเอาอัน
หรือเรียกว่า
อันไหนจ๊ะ
วันแห่งความรัก ทุกอย่างเนี่ยต้องเป็นคู่
ดูไว้ค่ะแน่นอนค่ะ
ไปยัง ไปนะเดี๋ยวรูปนี้ จะทำเป็นสายฝน เดี๋ยวขอตัวช่วยหน่อยมีใครอยากวาดรูปรู้อันนี้เขียนยัง อ่ะมานี่แล้วกัน ไม่กล้าไม่ลองไม่รู้ไม่ลองไม่รู้สาวบ้านนี่บ้านอะไรหรอกนี่ตรงนี้เรียกบ้านอะไร
น้ำเขียนอ่ะ
บ้านอะไรหรอกตรงนี้เรียกบ้าน บ้านหยางบ้านเนี่ยบ้านหยางบ้านหยางตรงนี้เอิ้นบ้านหยาง
บ้านหัว
บ้านไร่ใช่ไหมหรือไม่ใช่
บ้านหนูค่ะ
บ้านโนนสวรรค์นี่น้อง
สวรรค์ยังไม่ต้องการนะฮะ
จุ่มลึกๆลึกๆไม่ต้องกลัวไม่มีปลาไหลไม่มีปลาไหล สีไปแปะแปะไปนี่ รูปไปไทยล้มหน่อยไทยล้มหน่อยไทยล้มหน่อยคลื่นไหวแล้วโอเค เช็ดมือเช็ดมือ จับไว้
เช็ดตูดตับเลยจังปะ
เราไปนี่กันดีกว่าเราเดินไปสองคนมานี่มานี่มันรู้สึกว่ามันไม่ใช่ ก้อน ก้อน โอเคไปไปไปได้แล้ว ได้แล้ววัตถุดิบได้แล้ว นี่อะไรนี่อะไร หินมีประโยชน์ไหม มีอะไรอ่ะ
ทุบหัวหมา
สั่งว่าว เอ้าทำไมหยิบมาก้อนเล็กจังอ่ะ หรือว่าตั้งใจเจตนา เอาก้อนนี้กับก้อนนี้วางไปวางไปขูดไป ขูดไปขูดไปขูดไปแบบเสรี พอเบรกพอแล้วแค่นี้พอแล้ว พอแล้ว สวยไหม
ไว้ค่ะ ไม่เสร็จเลย
ขอให้เสร็จเลย
เดี๋ยวหิวข้าวเลยใช่ไหมเนี่ย
ในที่นี่ใครมีแฟนแล้วยกมือขึ้นดิใครมีแฟนแล้วยกมือขึ้นดิ มีไหมใครมีแฟนแล้วใครมีแฟนใครมีแฟนแล้ว ใครมี ถึงว่างามงาม หวานหวาน
ถามไม่หน่อยค่ะว่าใครค่ะครูยังไม่รู้ถามไม่หน่อยค่ะ ครูอยากรู้ถามไม่หน่อยว่าใคร
ภาพนี้ชื่ออะไรภาพนี้ชื่ออะไรอ่ะตอบกัน
ยังไม่รู้ว่า
ภาพนี้ เราดูว่าทุกอย่างต้องมีคู่สองคน นกสองตัวมะพร้าวสองต้นเรือหนึ่งลำคนสองคน ปิดท้ายในรูปนี้เนาะ แบบนี้เขาเรียกเรืออะไรอีสานบ้านเรามีไหมลูกเรือแบบนี้มีไหม
เรือก่อนแหละ
นี่มันเป็นสัญลักษณ์ต้องเขียนออก
เอาไอ้หันไปทางไหนนี่ก็หันตาม
เรืออะไรลูก อะไร
เรือที่จม
อะไรนะ นี่อะไรลูก
ต้นบักเปล่า
มองเห็นไหมครับมองเห็นไหมครับ
เห็นค่ะ
ดูรู้เรื่องไหมครับ
ยังไม่เสร็จรู้ทางเลยก็จะรู้ทางแล้ว
นี่อะไรครับนี่อะไรครับ
ไม่ต้นบัก
นี่อะไรครับ นี่อะไรลูก ใครอยากเขียนใครอยากเขียนใครอยากเขียนต้นมะพร้าวเป็น หนูอยากเขียนต้นมะพร้าวไหมลูก งั้นดูเฉย ต้นมะพร้าวโดนลมพัดใช่ไหมลูก
มันไหมโก้ โก้มันไหมโก้ สงสัยวันจันทร์นี่ไอ้วันเปิดไฟในโรงเรียนครูจะเลอะไปด้วยดิ
ให้ทำไหมครับ
ทำอยู่แล้วค่ะ
ผมขอทำนะครับ
มาครับมาเลยครับต้องการอยู่พอดีเพราะว่า
ไปครับ
นิ้วล็อกนิ้วล็อกเขียนลงมานิ้วล็อกนิ้วล็อก พูดภาษาเรานิ้วล็อกนิ้วล็อกพูดดิ นิ้วล็อกนิ้วล็อกพูดดิ มีตัวช่วยแล้วมีคนช่วยเพราะว่ามือลุงจีน นิ้วล็อก
ย้อนคุณล้อก็กลับแล้วจ้ะ
การ ไปไหนอีกอันหนึ่ง หาตัวช่วย ตั้งหล่นวะ อันเล็กๆอ่ะ ครับ ชื่ออะไรครับชื่อเด็กชายอะไรชื่อเด็กชายหยัง เขาบอกว่าชื่อ อาสุจัง อาสุจังว่าที่น้องใหม่ของเราอาสุจังอาสุจังวาดรูปนะ นี่คือเนื้อเดี๋ยวโอ้ยอย่าให้มันยึกยักมาก ให้มันตรงๆหน่อย เพื่อนเขาแซวว่าขา
วาเลนไทน์ก็ต้องจูงมือกันสิคะลูก
มองเห็นไหมลูก
ชุดแต่งงาน
นี่นะ เอาละเป็นไงลูกรู้สึกเป็นไงตื่นเต้นไหม โชว์สุขบ้างลูก โอเคเดี๋ยวเปลี่ยนเดี๋ยวทีนี้เอาอีกคนหนึ่งมาทำฝน เอาละ ใครมองเห็นว่าอะไรบ้าง ใครมองเห็นว่าอะไร มีหยัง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 
มีคนมีต้นมะพร้าวมีนก
ทีนี้ขอตัวช่วยใครอยากวาดใครอยากทำเทคนิคฝนตกยกขึ้น เป่ายิงฉุบอ่ะเป่ายิงฉุบให้ชนะให้มาทำเทคนิคฝนตกให้ดูจะสอนอ่ะเป่ายิงฉุบอ่ะ
หนึ่งสองสามเป่ายิงฉุบ
เป็นตัวแทน แล้วใครชนะเนี่ยคนไหนชนะเนี่ย ฮะ
ไม่รู้
คนไหนชนะ
ออกโบราณได้ออกทีเดียวเลยค่ะ
อ้าวนี่มาเอาคนนี้แล้วกันมาแต่งชุดโดนกรรมการเบียดทางเขาหน่อย
เอามาค่ะ ใจค่ะโดนใจมาค่ะลูก
มา
บอกแล้วว่าให้เป็นนางรำไม่ใช่ครู
ทีนี้ชื่ออะไรคะ โอ้
อาริยาค่ะ
ชื่อ อะไรนะฮะ
ชื่อเล่นชื่ออะไรคะ ชื่อเล่นชื่อรถ ชื่อรถค่ะน้องรถ
อ๋อถึงว่า
ถึงว่าคิดไม่ออก
อ่ะเอาลงอ่ะ นี่เทคนิคนะเทคนิคฝนตกอ่ะเอายังดูดีๆเด้อ
ดูค่ะดูค่ะ
เทคนิคเนี่ย ทำให้ได้นะ ขูดไปอ่ะขูดไปลูกแรงนิดนึงไม่ต้องจับลูกกดขูดไปแบบว่า อย่าแรงมากเดี๋ยวทะลุ
โอ้ฝนที่ด้านนอก
เดี๋ยวเขาจะหาว่าเราเป็นคนตาดิบ อ่ะขูดไปขูดไป
ฝนอยู่ด้านนอก
ขูด
ฝนตกฝนตกอ่ะ
ไปอ่ะขูดไป
ใช่ครับยังเหมือนเลยครับ
ขูด
ยังเหมือนเลยครับ
รู้สึกไงเวลาขูดรู้สึกไง รู้สึกไงอ่ะขูดอ่ะอันนี้ปล่อยขูดเบาๆอ่ะขูดให้เต็มเลยเบาๆอ่ะนี่คือชื่ออะไรคะ
พี่ไม่ได้ก่อนแป๊บนึง
ฮะ แปมเหรอฮะ ชื่ออะไรนะ อ๋อ ขูดไปลูกขูดไปด้วยชื่อรถใช่ไหมครับ ขูดไปลูกขูดทางนี้บ้างลูกฝนตกฝนตกฝนตกขูดไปขูดไปอะไรเงี้ย
เดียวไม่ได้เลยลาดเดียว
ขูดไปด้วย พอ ทีนี้เสร็จแล้ว ดูขอเสียงตบมือให้กับน้องรถหน่อยครับน้องรถหน่อยครับมองรู้สึกว่าเป็นไรครับจับเลยนะ เป็นไรมองแล้วเป็นไร รู้สึกเป็นไงลูก โทรมารู้ มองเป็นไงครับ
รู้สึกอยากว่าเหรอคะ วันพุธเจอกันค่ะ
งั้นก็แค่นี้นะแค่นี้นะมันจบลงแค่นี้นะ ขอบคุณมากๆสวัสดีสวัสดีขอโชคดี
ค่ะลูก
โอเคอ่ะฝากให้อาจารย์เนาะ ฝากให้อาจารย์ส่งมอบลูกให้อาจารย์เนี่ยอาจารย์เชิญด้านนี้หน่อยครับ ด้านนี้ฮะด้านนี้ฮะ เดี๋ยวลงข่าว ดีครับ
สวยมาก
ชอบรูปไหน ถือรูปไหนดีรูปนี้แล้วกันเนาะ มอบรูปให้อาจารย์หนูถืออ่ะหนูด้านนี้อ่ะถือ ถ่ายให้สอนรายงานหน่อย อ้าวหนึ่งสองสามไงลูก ไงลูก กดไลค์ทำไงลูกกดไลค์ทำไง กดไลค์ทำไง ไลค์ให้ครูทำไงลูก คุณครูอะไรครับคุณครูอะไร เสียงดังๆครับฟังไม่ชัด ขอบคุณมากครับขอบคุณมากสวัสดีคร โอเคได้แค่นี้ จำได้ไหมนี่จำได้ไหม
ให้ถือเฉยๆค่ะติ๊กตากก็ให้ถือค่ะอย่ายึดว่าเป็นของตัวเองนะคะ
เดี๋ยวครูเขาจะไปติดที่บอร์ดโรงเรียน
ใส่กรอบค่ะ ใส่กรอบไว้ที่โรงเรียนค่ะลูก
โอเค หมดภารกิจของลุงแล้วแหละ